บสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบอร์ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้อกับสวัสดีและกับสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย น้องคำสิมากวนนานพักมากวนหัวพักพี่น้องขอโทษหนูหลายๆ
สวัสดีป้าลุง
เอาไปกวนนานพักนำกัน อืม ไม่ใช่ว่าจะไปกวนหมดเลยนะคะ ดูหัวมันเดียวมันหมุนนะคะน้องกิกกี้ น้องกิกกี้ก็เพิ่งมาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย
ป้าลุงว่าไง
เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง แล้วมา เฮาสิมากลนหัวผักพี่น้องมาเบิ่งมาอ้าย
ป้าลุง
อืมคือหัวใหญ่แท้ลอย ยันยันปลาลุงอันถือแรมเสียมเด้ ยันโทรศัพท์ง่ายถ่วนบ่สิเฮ็ดนั่นไง <laughs> ป้าหัวผัก โอ้ยพี่น้องเอ้ยหัวใหญ่ๆเอาร้อยใส่กระตานี่ให้มันใหญ่เอ้า อืม
ป้าลุง
อืมแก้มมุมเก๊กกี้มากลนมาเด้อ มากลนเด้อลอยเด้อมากลนบ่ได้เสียใจเด้อจ้าหัวผักแล้วเป็นตัวงามนะพี่น้องเนาะ มีตัวงามใส่สีจีใส่แจ่วเด้ ป้าคักอะไรเลย
กินกับสมม่วงเนาะ
แม่น ลอยอย่าไปไงบังถือเบี้ยมังเล่นไม่ใหญ่เด้อลอย
โดย สีเต็มกับตาแล้วป้าลุง
เต็มแล้ว
ตายเติบป้าลุง
ตัวพี่น้องเอ้ย กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกดหัวพักนำกันเด้อ ว้าเปิดปลูกถี่น่าลอยเนาะ
ดีเนาะ
อืม นี่แต่หัวใหญ่ๆเลยได้นี่ ป้ากระตามาแต่มีลูก
แป๊บหนึ่ง เอาวนก่อน
อ่ามันดูหัวพักนะพี่น้อง สะออนเลยเนาะที่หัวตึงๆพี่น้องเลย หัวพัก เอามาพี่กระตานเอามาตั้ง นี่ มาพี่น้องเลย
อืมป้าลุง
อ้ายหมุด หมุดเกือบ ระวังกัดตัวเอง
ข้าวก่นปลาลุงเลย กลัวหมดมันหลายอะ
แม่นพอหมดมันหลาย น้องกิกกี้ก่นพี่น้องเอ้ย แต่ย้อนคือยังนี่ได้ไม่ใหญ่จนน้ำตาย่อยพุ่นแหละ
โอ้โหมันจะหัวบ้าหน่อย
<laughs> แม่ถือว่าใหญ่ๆอืมหัวผักกะขาดขนาดเลย หัวใหญ่เนาะลอย
โดย เขาก็ต้องย่างไปน้ำปลาลุงพอมันแดงบ่อนมันหลาย
หมดขั้นได้เลย
ทันบ่
แม่นหมดขั้น ไปเอากระตามอีกก่อนเด้อ
โดย
เต็มแล้วแป๊บเดียว แป๊บเดียวเต็มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอากระตามาใส่ กระตามาใส่อีกใหญ่ๆเลย เพราะว่าแม่ใหญ่เดือนเพิ่นบ่มีเวลามากลนเพอเพิ่นอิ่วผายพี่น้องเอ้ย เพิ่นอิ่วผายเฮาก็เลยสิมากลนให้เพิ่นซะ เนาะ
มักเล่นก็หลายหลาย
เพราะว่ากลางคืนเพิ่นอยากมากลนและกลางคืนเพราะว่าอ้าย หัวพักอีแม่เพราะว่าลูกเอ้ยเพราะว่าแบบสิเลยพี่น้อง <laughs> ก็เลยสิมากลนให้เพิ่น ข่อยว่างได้ล่ะเพราะว่าหัวมันสิอันนั้นได้ มันสิซ้ำแล้วมันสิบาดเพราะมันยามมันเน่าเด้ ได้ลูก กิกกี้ มื้ออื่นไปโรงเรียนได้เนาะลอย แม่นบอก
โดย
อืมน้องกิกกี้แม่นบอก มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยหัวผักเฮา เบิ่งน้องอีบ่เนย โห อืม ดูหัวใหญ่เท่าไหร่ ดกกะลีเนาะ เอามาปลูกตะกี้กับหัวเดียวปะแตกก็ออกหลายหัวเลย
โดย
แบบนี้มันก็คักแล้ว
โอ้ปลาลุง
แม่น
ไปคิดเรื่องกับตาใหญ่
ผู้ใดมาอันนี้ฮะ ผู้ใดมานำหลังนี่
โอ้ปลาลูกหัวนี่นะ หัวมันใหญ่กู
อ่าเนยกวนขนาดเลยอันเนยกัน มาพี่มาพี่น้องอันเนยขับมานำพี่น้องเอ้ย แม่นมาลูก อันเนยจะไปไสน่ะเนย เฮ้อ ห้ามเล่นเปล่า
อันนั้นเป็นมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนแต่ก็มาเก็บเอามาเปลี่ยน มาเคือป่ะ
มาคือมักพริก <laughs> แม่บ่อยู่นั่งป่วนพี่น้องเอ้ย น้องอันเนย
เก็บเลยปลาลูก
ไปไปมานานนี่นะร้อยมาเบิ่งนานนี่ก่อน อืมน้องกิกกี้ก่นพี่น้อง
งานนี้นี่เนาะอันปลาลูก
มานี่บ่ใหญ่บ่
ดู ปลาลุง นี่ปลาลุงน้ำนี่ก็นี่เนาะนี่ปลาลุงไอ้นี่ กระบอกใหญ่เท่านั้นนั่นเพราะว่าน้ำนั่นมันผุนลายเนาะปลาลุง มันกระสุ่มพ่อ นี่มาเด้อปลาลุงมากดหัวผักน้ำน้องกิกิเด้อ น้องกิกิก็ฮักก็มาจากบ้านน้องได้นี่เลยน้องปลาลุง ขี่รถจักรมากับ แม่น้องกิกิแล้วก็กับน้องแก้มบุ้ม กับน้องกิกิน้องปลาลุงมากันสามคน ขี่รถ จักรมาปลาลุงขี่รถมอเตอร์ไซค์ ว่านี้อยากนอกนะปลาลุง โอ้ ตัวใหญ่ก็ใหญ่เด้อปลาลุง โอ้
พี่น้องเอ้ยฮะก็จะมากวนหัวผักพี่น้อง หัวมันบ่ใหญ่นะร้อยหัวนี่
ดู
นานนี่นะวะ บ่อยากพ่อหน้าบ่
มันอยาก อย่างเนาะ
อืม เอาได้บ่ ไม่เคี้ยวบ่ แล้วไปไปสอนกุ้งบอก
อือ
อยู่หน้านะ
บ่
เดี๋ยวไปสอนกุ้งนะ
หมดจ้า
เอาตัวนี้พอกลุ่นแล้วนี่เนาะใบมันจนตายเลย
ตัวคนยังบ่พอเนาะ
ใบจนตายพี่น้องเอ้ยแม่จืดยังบ่กลุ่นมัน ปวดโพว่าพักมันจืดพี่น้อง ไอ้
ซับ
มันกำลังมาจะจับเอาน้ำออก
ซับลูกพักตรงนี้ที่
อืม นี่จิ้มบ่เห็นดักเนาะ แต่ร้านเราแล้วสิไปบอก <laughs> ร้านมันยังจืดอยู่แล้ว
หูปลาลุง
แม่น
ดูปลาลุง
แล้วกันขุดสองคนพี่น้องเอ้ย ขุดเอาไปขายได้นี่พี่น้อง ทีหลักเอาอันหัวพักมันยังจืดไปเหล่าขายก็กำลังกิกิ อ้าว
โอ้ยซับ หาดูแล้ว
แม่
คนอยู่แต่นี่
เมื่อพี่น้องนะ นะ ตัวพักพอดู
โอ้โห โทนี้กระดก อืมปลาลุงหัวใหญ่อยู่
แม่ อ้าผู้ร้อยแล้ว ผู้ใดอยากได้ถักเสร็จมาเด้อพี่น้องเด้อ สิส่งไปให้กิน <laughs> หลักห้องไม่ยจืดนี่เนาะพี่น้องเนาะ โพดโพว่างามหลาย ออนซอน
ถ้าเลยตายเขาก็กลนเลย
แมนให้ได้เนี่ย ออนซอนพี่น้อง
โตยัง
ตกอีหยังลอย
กบพัก เออบ่แม่นละ
บ่แม่น
กินได้ด้วย
แม่นบ่ ใครพากินเหรอวะ เราไม่เคยกินเอ้าไม่รู้ว่ากกอะไรอู้ เอาไปเก็บมันออกจริงๆไม่ได้เอง
โอ้ไปไม่ได้
ทงใบบอนเก่าร้อยทงมึงด้วย
โอ้จะมา
อุ้ยผักหนอกบ้าน ใบบัวบกบ้านดีแก้ซ้ำใน
ไปบัวบกบ้า
แม่
โอ้ป้าลุง ตกเลย
อืมได้ปักหลาย ออกตอนนี้ก็ซองกระตาเลยพี่น้องเอ้ยซองกระตาเต็มเลยพี่น้องยังบ่ได้เบิดเฮายังสิกวนต่ออีกอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่หัวใหญ่ๆนะพี่น้อง มีแต่หัวใหญ่ๆเลยหัวผักเนี่ยแม่น เต็มกระตามีแต่หัวใหญ่ๆ อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้น้องคำก็จะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเข้ามาหน่อยเด้อสบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนำหลายๆเด้อสบายดี
กลหัวพักต่อป้าลุง
แม่น <laughs>
ยังรายนานอยู่
อืมยังไล่นานอยู่พอวะ ยังสามนานบ่ทั้งในน่ะก็แม่นคือจังวะ
สี่นานหานานนี่แหละป้าลุง
บ่ แม่นกวนต่อย
บ๊ายบาย